สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการที่เจ้าของขายหุ้นออกมาดีหรือไม่ดี จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการขายหุ้นของเจ้าของหรือว่าการขายหุ้นของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเคยเห็นหลายๆบริษัทนะที่มีการขายหุ้นออกมาของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็ดีนะครับ หรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของก็ดีนะครับ ที่มีการขายหุ้นออกมา ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับ ข้อความมาถามผม หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับการที่เจ้าของเนี่ยมีการขายหุ้นออกมาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถามผมว่า อันนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ มีความน่าสนใจไหม หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ให้คำตอบไปในหลายรูปแบบนะ เพราะว่าบางทีบางหุ้นนะครับ มันก็มีรูปแบบในการขายที่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะบอกว่ารายใหญ่เป็นคนขายออกมา หรือว่าเจ้าของเป็นคนขายออกมาเหมือนเหมือนกันก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับคำตอบของคำถามนี้นะครับ ที่ว่าเจ้าของขายหุ้นออกมาหรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ขายหุ้นออกมาดีหรือไม่ดีนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยมันก็มีหลายๆมุมมองนะครับ หลายๆกรณี จะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ได้ จะบอกว่าดีเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมแบ่งเป็นกรณียังไงกันบ้างนะครับ กรณีแรกนะครับ ก็คือเป็นการขายออกมาในเชิงกลยุทธ์ สำหรับการขายออกมาแบบเชิงกลยุทธ์เนี่ยคืออะไรนะครับ มันก็คือเป็นการขายออกมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือทำให้เกิดประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับตัวบริษัท หรือผู้ถือหุ้นเองก็ดีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ การขายหุ้นออกมาให้กับบริษัทร่วมทุน เพื่อที่จะมีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องต่อธุรกิจที่เขามีการไปร่วมทุนกันนะครับ อะไรแบบนี้ หรือจะเป็นการขายหุ้นออกมา เพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบของทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นการกระทำขึ้นในเชิงกลยุทธ์ของเขานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าหุ้นที่มีการขายออกมาในเชิงกลยุทธ์ ราคาก็มักจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่เสมอนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความน่าสนใจของการขายในครั้งนั้นนั่นเองนะ กรณีที่สองก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้น ซึ่งกรณีนี้นะครับมันก็จะมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบแรกนะครับก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ปกติธรรมดานะครับ กับแบบที่สองก็คือเป็นการเทคโอเวอร์ไปทั้งบริษัทเลย ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับมองว่าในกรณีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยจะมองว่าดีก็ได้จะมองว่าไม่ดีก็ได้นะครับซึ่งมันต้องเข้าไปดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้น ว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นในครั้งนี้เนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงคณะทำงานด้วยหรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปทำอีกธุรกิจหนึ่งเลย อะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันมีผลต่อธุรกิจของตัวบริษัทเหมือนกัน นะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นเพราะบางทีเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นแล้วนะครับเขาก็เอาคณะทำงานใหม่เข้ามา ซึ่งคณะทำงานใหม่เนี่ยอาจจะมาพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงธุรกิจของตัวบริษัทด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้น หรือว่าเป็นการเทคโอเวอร์ไปเลยนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูในรายละเอียดด้วยว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยไปในทิศทางแบบไหนนะครับน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจ แต่ว่าในส่วนของการเทคโอเวอร์เนี่ยน่าจะไม่ต้องเข้าไปดูนะครับเพราะว่าเขาน่าจะ ต้องการซื้อหุ้นออกไปทั้งหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับ มาต่อกันที่กรณีสุดท้ายนะครับกรณีนี้ก็คือเป็นการขายออกมาเฉยๆนี่แหละของผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือว่าของเจ้าของแล้วทำไมผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือเจ้าของบริษัทนั้นๆนะครับถึงมีการขายหุ้นตัวเองออกมา ส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่ามันก็มีหลายๆกรณีนะครับแต่ว่า กรณีที่มีความเป็นไปได้ก็คือเขาอาจจะเห็นในเรื่องของแนวโน้มทิศทางธุรกิจที่ตัวบริษัทนั้นๆกำลังดำเนินธุรกิจไปอยู่เนี่ย อาจจะอยู่ในช่วงของการอิ่มตัวแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือ อยากจะวางมือ แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเขาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมองไปในเรื่องของเขาอาจจะมองเห็นว่า แนวโน้มธุรกิจนั้นๆนะครับมันน่าจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วแล้วก็ราคามันก็เริ่มที่จะอยู่ในจุดที่มัน กำไรพอสมควรแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็เลยจะมีการ ขายออกมา โดยที่การขายออกมาในครั้งนี้นะครับจะไม่ได้เป็นการขายออกมาแบบทั้งหมดทีเดียวตู้มลงมาเลยนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎของตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะขายออกมาแบบตู้มเดียวเลยเนี่ยเราจะต้องไปหาคนที่จะต้องมารับซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปขายตุ้มเดียวใส่บนกระดานเนี่ยราคาเละพังพินาศแน่นอนนะ เขาก็เลยใช้เป็นวิธีการทยอยขายออกมานะครับ ก็อาจจะเป็น big lot แต่ไม่ใช่ big lot ขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขายออกมาแบบถี่ๆนะ ก็จะขายแบบปีนึงขายครั้งนึงหรือสองครั้งอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็เป็นการลดปริมาณพอร์ตของเขานั่นแหละ ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับ มองว่าในกรณีนี้เขาไม่ได้เป็นการขายในเชิงกลยุทธ์อย่างแน่นอน แล้วก็ไม่ได้เป็นการขายออกมาเพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับ แต่เป็นการขายออกมาเฉยๆ เป็นการขายออกมาเพื่อ take profit พอร์ตของตัวเองอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับการขายออกมาในกรณีที่สามเนี่ยผมมองว่า ไม่ค่อยเป็นเรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นอย่างพวกเรา เพราะว่ามันก็เป็นการบ่งบอกแล้วว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือเจ้าของเนี่ยมองว่าหุ้นของตัวเองนะครับ หรือว่าบริษัทของตัวเองเนี่ยเริ่มไม่มีความน่าสนใจแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วหรือว่าในช่วงปีนี้ เราอาจจะเคยเห็นบางบริษัทนะครับ ที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือเจ้าของเนี่ย ก็มีการทยอยขายออกมาเหมือนกรณีที่สามนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับ สุดท้ายคือราคาก็มักจะปรับตัวลงมาเสมอเลยนะ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่าบริษัทที่เพื่อนๆเข้าไปถืออยู่หรือบริษัทที่เพื่อนๆสนใจอยู่นะครับ มีการทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะครับ มีการขายหุ้นออกมาในเชิงกลยุทธ์ไหม หรือว่ามีการขายหุ้นออกมาเพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้น หรือจะเป็นการขายหุ้นออกมาเฉยๆ เพื่อทำกำไรเพื่อลดพอร์ตของตัวเองหรือเปล่าสำหรับเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ อ่ะ ก็ลองไป พิจารณาเพิ่มเติมแล้วกันนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ